ทะเลหมอกหน้าทึบปกคลุมผืนน้ำ เสียงกระซิบแว่วมาว่า เรือล่องหน เรือล่องหน ตำนานเล่าว่ามันจะปรากฏในคืนพระจันทร์เต็มดวง หากใครได้เห็นจะต้องพบกับโชคร้าย จริงเหรอเรื่องนี้ เด็กหนุ่มถามด้วยความสงสัย หญิงชราตอบกลับด้วยรอยยิ้ม เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า แต่บางครั้งมันก็มีเงื่อนงำซ่อนอยู่ แล้วคืนนั้นก็มาถึง พระจันทร์ส่องแสงเจิดจ้า ท้องทะเลเงียบสงัด ทันใดนั้นแสงประหลาดก็ปรากฏขึ้น เรือสำเภาโบราณค่อยๆเผยตัวจากหมอก ราวกับวิญญาณที่ล่องลอย นั่นไง เรือล่องหน เด็กหนุ่มอุทาน หญิงชราไม่ได้ตอบ แต่จ้องมองเรือด้วยแววตาที่เศร้าสร้อย บางทีมันอาจจะไม่ได้นำโชคร้ายมาเสมอไป บางทีมันอาจจะกำลังตามหาใครบางคน เรื่องเล่าตำนานอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องหลอกเด็ก แต่มันอาจจะซ่อนความจริงบางอย่างเอาไว้ รอให้ใครสักคนไปค้นพบ